นี่เบิ่งผมสิพาถามแต่ละจังหวัดว่าเอิ้นหยัง บ้านผมอุดรธานีอำเภอกุจับ เอิ้นว่าใบบักฝรั่งไอ้ยันบึงการบึงการบึงการ
บึงการสิเอาบึงการก้อนหนึ่ง
บึงการก่อน อำเภอหยังนี่
อำเภอบึงกาฬเอ้ยอำเภอศรีวิไล
อ่า ศรีวิไลบึงการเอิ้นว่าใบหยังครับ
จังหวัดจังหวัดบึงกาฬเอื้อนว่าผักอีตูตุ่มห่าง
ไผผักอีตู้ตุ่มห้าง
แม่น
ไม่ขี้เกียจ
ฮะ
ไม่ขี้เกียจ
สกลนคร
ขี้เกียจ
สีเกียน
ยำใส่บาทมีดบาดมือเนี่ย
เออ
ห้ามเลือดได้
หามเลือดได้
ภาษากลางเอิ้นใบสาบเสือคือกันอยู่ภาษากลาง
สาบเสือ
เดี๋ยวไปหานครพนมกันไปเนี่ย
แต่ว่าเพื่อนบ้านเอิ้นใบขี้เกียจ
พี่นิ้วก้อยกันนิกา
ฮะ
นครพนมเอิญอย่างครับ
ใบพลัง
หึ
ใบพลัง
ใบฝรั่ง
สารคามสารคาม
สารคามเอิญอย่างครับ
ใบบุ้งเสือ
ใบบุงเสือ
เออ ผู้เอิ้นมันคือกันอีหลีเนาะแตละหม่องเนาะ
ฮึ
นุกเกอร์ใบอะไร
อันนี้ยังครับนี่
นคร
เนี่ยฝรั่ง
เนี่ยพลัง
บ้านพี่น้องเอิญยังครับคอมเมนต์บอกเบาเอนะครับ